สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
โดนโซเชียลวิจารณ์สนั่น หลังเก๋ไก๋ เปิดนาทีหนีแผ่นดินไหว จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 68 ที่ผ่านมาทางด้านนางเอก สาวเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์ได้ไลฟ์ผ่านทางอินสตาแกรม พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Earthquake แผ่นดินไหว แต่ทุกคนในตึกปลอดภัยดีค่ะ RB สติดีมาก เก๋คือ ตกใจสุดๆ วิ่งหนีจากชั้น 30 ใช้เวลาสับขาแตกภายใน 5 นาที หลังจากนี้กลัวว่าอาจจะมี after shock จังหวะนี้ขออนุญาตปิดแอร์ ปิดไฟก่อน แล้วคืนนี้อาทิตย์นี้จะได้ย้ายที่นอนในรถบ้าน เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า จิตใต้สำนึกเก๋ไก๋ยังจะห่วงค่าไฟมากกว่าชีวิต ขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ดราม่ากันอย่างมาก อาทิ ก็ยังถ่ายนอแทนที่จะรีบวิ่งลงชีวิตอินฟู รำคาญว่ะ ปิดแอร์อยู่นั่น แทนที่จะรีบออกไปหาที่ปลอดภัย อันดับแรกก่อนถ่ายคลิป คือรีบออกจากตึกให้เร็วที่สุด ถ้าไม่ได้ควรหลบใต้โต๊ะ ถ้าตึกถล่มขึ้นมาไม่สนุกแน่ๆครับ น้องเก๋ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก อย่างอื่นไม่ต้องห่วงแล้วนะ ควรหาที่หลบที่แข็งแรง ถ้าอาคารเรามั่นคง แต่ถ้าไม่ก็ควรรีบออกจากที่นั่น แล้วยืนให้ไกลจากตัวอาคาร อาบีเร่งแล้ว นางสติดีมาก ควรรีบนะ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ